พฤติกรรมของผู้นำเผด็จการหลายคนในโลกอาจเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าใจได้ เช่นทำไมพันเอกมูอัมมาร์ กาดาฟีจึงต้องนำบอดี้การ์ดสาวสวยคุ้มกันตนเองตลอดเวลา ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยโคโลราโดได้ทำการวิจัยพฤติกรรมของเหล่าผู้นำเผด็จการ เช่นนายคิมจองอิล นายซัดดัมฮุเซน และนายอดอล์ฟฮิตเลอร์ พบว่าบุคคลเหล่านี้อาจมีความบกพร่องทางลักษณะนิสัยบางอย่างร่วมกัน เช่นอาการหลงตัวเอง อาการวิตกจริต และอาการซาดิซึม การศึกษาพฤติกรรมของจักรพรรดิคาลิกูลาแห่งโรมันพบว่าพระองค์มีความอดทนอดกลั้นต่ำ และความแปรปรวนทางอารมณ์สูง พระองค์เคยสั่งให้นำเรือมาร้อยต่อกันข้ามอ่าวเนเปิลส์ เพื่อที่จะให้พระองค์สามารถเสด็จจากหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่งได้ ให้ทหารแข่งขันกันเก็บเปลือกหอยในช่วงที่ประเทศกำลังรณรงค์ต่อต้านอังกฤษ รวมถึงแต่งตั้งม้าของพระองค์ให้ดำรงตำแหน่งกงสุล นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เชื่อว่าจักรพรรดิคาลิกูลาทรงรู้พระองค์อยู่ว่าพระองค์กำลังทำอะไร แต่นี่เป็นวิธีการที่จะแสดงอำนาจเด็ดขาดและการตามใจตัวเอง ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นลักษณะอาการของบุคคลที่ได้รับอำนาจเด็ดขาด ตั้งแต่ยังไม่มีวุฒิภาวะและไม่ได้รับการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี ดังนั้น พระองค์จึงต้องการทดสอบอำนาจของพระองค์เองตลอดเวลา และเมื่อมีคนสนองความต้องการของพระองค์ ก็จะทำให้พระองค์เชื่อว่าพระองค์มีอำนาจเต็ม นายฟรองซัวดูวาลีเย อดีตประธานาธิบดีเฮติ ที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานถึง สิบสี่ ปี ก็มีพฤติกรรมสุดประหลาดในการเชื่อสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เขาเชื่อว่าเขาได้รับการปกป้องด้วยวิญญาณของวูดูทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือน ซึ่งจะเป็นวันเดียวที่เขายอมออกจากทำเนียบประธานาธิบดี เขาอ้างว่าเขาเป็นผู้ลงคำสาปวูดูใส่นายจอห์น เอฟ เคนเนดี อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ และเป็นเหตุให้เขาถูกลอบสังหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก นอกจากนี้ เขายังเคยสั่งการให้ฆ่าสุนัขสีดำทั้งหมดในเฮติ เพราะเชื่อว่าไม่เป็นมงคล ส่วนในกรณีนายอิดีอามิน ผู้ที่ปกครองประเทศอูกันดาในช่วงทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เขาชอบตั้งฉายาให้กับตัวเอง เช่นผู้พิชิตจักรวรรดิอังกฤษ และกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ เขายังเคยให้ยศและเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ตัวเอง รวมถึงเคยแสดงว่าเขามีความสำคัญเท่ากับหรือแม้แต่เหนือกว่า สมเด็จพระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง และเขาก็ควรเป็นประมุขของเครือจักรภพแทนพระองค์ ด้านนายซาปามูรัตนิยาซอฟ ประธานาธิบดีของเติร์กเมนิสถาน มีนิสัยชอบยกให้ตัวเองเป็นที่เคารพบูชา เขาสร้างรูปปั้นเหมือนวางบนแท่นหมุนได้ ซึ่งจะหมุนเพื่อให้ใบหน้าของรูปปั้นรับแสงอาทิตย์เสมอ เขาสร้างปราสาทน้ำแข็งและทะเลสาบใจกลางเมือง ตั้งชื่อเมืองสวนสาธารณะ เดือนมกราคม ตามชื่อของตัวเอง นอกจากนี้ยังเขียนแนวความคิดของตัวเองเป็นหนังสือ บังคับให้เป็นแบบเรียนที่ใช้เรียนกันในโรงเรียนด้วย สำหรับผู้นำเผด็จการรายล่าสุดที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานอย่างนายคิมจองอิล อดีตผู้นำเกาหลีเหนือ เขาได้ใช้กลไกผ่านสื่อของรัฐในการสร้างภาพให้ตัวเองเป็นบิดาที่รักของชาวเกาหลีเหนือ ด้วยการเล่าประวัติที่ดูมหัศจรรย์ของเขา เช่นมีสายรุ้งสองสายพาดผ่านบนท้องฟ้าในวันที่เขาเกิด และเมื่อเขาเสียชีวิต ทะเลสาบน้ำแข็งก็แตกออกเป็นสองท่อน เช่นเดียวกับผู้นำเผด็จการอีกหลายๆคน แม้ว่าประชาชนในประเทศจะอดอยากเท่าใด แต่ผู้นำเผด็จการเหล่านี้ก็ยังคงเสวยสุข ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา โดยไม่สนใจประชาชนแม้แต่น้อย